Earth Sakura Film.
สวัสดีทุกคนใน Earth Sakura Film นะครับ วันนี้นะครับทุกคนเอิร์ธจะพาทุกคนมาฆ่าบอสหุ่นกระป๋องกระแป๋งกันเลยนะ อันนี้นะครับทุกคนเอิร์ธอัดไว้ 19 นาทีนะ แต่เอิร์ธมาย่นระยะเหลือ 12 นาทีนะครับโดยการเร่ง speed คลิปนะ ใช้รถเป็นเครื่องมือในการช่วยเหลือบ้างนะครับทุกคน เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อกี้เผลอกดนั่งรถนะครับทุกคน ไม่ได้การละ เราต้องใช้รถนะครับ เปิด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 เกือบไม่ทันครับทุกคน ขึ้น เอ้า ทำไมรถเอียงอ่ะ ไม่รู้ทุกคนมันเป็นอะไรของมันนะ มันอยู่ไหน อ้าว มันอยู่ในรถครับทุกคน ทีนี้มันจะหวานหมูสำหรับเอิร์ธหรือเปล่า ไปไปไป ยิงระเบิดใส่มันอย่างเดียวเลยครับทุกคน ยิงลูกบอม ตุ้ม เหมือน โอ้โหยรถพังไปแล้วครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมไฟขึ้นเลย มันก็ออกมาไม่ได้อยู่ดีนะครับทุกคน แล้วก็ยิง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 ไปด้วยปืนพกสั้นนะครับ จะเห็นว่าเลือดมันลดมานิดหน่อย อุ้ย เราได้รับ damage ของดาบแล้วด้วยอะ ไม่รู้เป็นไร ปกติมันไม่ได้รับ damage ไม่ใช่เหรอ แต่รอบนี้เหมือนเราจะเจ็บไปด้วยนะครับ รู้สึกว่ามันน่าจะเป็น bug นะ และตัวเราเหมือนเมื่อกี้มันจะเอียงด้วยนะครับทุกคน แป๊บนึง อยู่นานดึกไม่ได้นะครับทุกคน ไม่งั้นเกมมัน lag นะ แล้วเดี๋ยวคลิปมันไร้คุณภาพ ก็เลยต้องเร่ง speed ไว้ตลอด ตอนนี้ภาคนี่ขออภัยนะครับทุกคน เพราะเอิร์ธพากย์ตอนกลางวันนะ เดี๋ยว ต้องยิงครับ อุ้ย เจ็บเลย ใช้ดาบฟันเอาครับทุกคน เราจะได้เห็น damage เลือดของมันนะ เลือดมันลดไปแค่นิดเดียวเองอะทุกคน นี่แหละสาเหตุว่าทำไมเอิร์ธถึงต้องเร่ง speed คลิปนะครับ เพราะว่าตอนที่เอิร์ธฆ่าจริงเนี่ย มันตั้งเกือบ 20 นาทีนะครับ เรามาเติมพลังของเราก่อนนะ กินชุบ ซุปนี่คือ แป๊บเดียวเต็มหลอด ซุปเต็มหลอดเลยนะ <laughs> นี่ครับทุกคน โอ้โห มันเจ็บ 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 แต่เลือดมันลดแค่นิดเดียวเหมือนกัน ลดนิดเดียวเหมือนเดิมนะครับทุกคน อุ้ย กะว่าจะตุ้มใส่มัน แล้วก็โดนตุ้มซะเอง อีกรอบครับ นี่แน่ซ้ำไป ซ้ำไป ซ้ำไป ซ้ำไปครับทุกคน ซ้ำไปเรื่อยๆ รุนแรงอยู่นะ นี่แน่ นี่แน่ เกาะมันเป็นเกาะเงินนะครับ ทุกคนของเรามันเป็นชุดเกราะแบบโบราณเลยนะ เนี่ยเลือกสถานที่ที่ไม่มีคนอยู่นะครับทุกคน แต่ถ้าเกิดว่ามันเสก NPC ขึ้นมานี่ ยุ่งเลยนะครับ ถ้ามันอัปเดตขึ้นมาใหม่เนี่ย โอ้โห มันก็ฆ่าลำบากอยู่นะ เราเจ็บไปหลายรอบเลย เราก็ต้องดูโฆษณาเพื่อแลกชีวิตเลยนะครับทุกคน ซึ่งมันก็ทำให้เสียเวลาไป เกือบครึ่ง บางทีถ้าโฆษณามันไม่อนุญาตให้หลุดไม่อนุญาตให้หลุดนะครับทุกคน แต่เกมนี้โฆษณามันหลุดง่ายกว่านะ คือถ้าเรากดปุ่ม home อะ โฆษณามันจะหลุดทันทีนะ มาสู้ใต้น้ำมาสู้ใต้น้ำ มาเอ้ยมันเดินใต้น้ำได้เหรอ โอ้นึกว่ามันจะว่าย มันไม่ขึ้นมาเว้ยทุกคน มันไม่ยอมขึ้นมางั้นเราลงไปเลยดีกว่า ไปยิงกับมัน นี่แน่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 โห มันจะหวานหมูไหมแต่เกาะมันสร้างเร็วมากเลยนะครับทุกคน นี่โอ้โห มันตอบโต้เรากลับครับมันตอบโต้เรากลับเจ้าอย่างนี้เหรอฟันครับฟันไปฟัน ฤทธิ์มันก็เยอะอยู่นะไม่ใช่ดิมันบอกว่า โคตรเยอะเลยดีกว่านะครับโหวิ่งเร็วด้วยวิ่งเร็วด้วยโอ้โหปืนนี้ก็ใช้ยากใช้ยากเหลือเกิน <laughs> ไปครับไปคาเฟ่ก่อนกินซุปเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่ใช่ซุปเดี๋ยวมันคือสปาเกตตี้นี่หว่าเพิ่งสังเกต <laughs> เมื่อคืนตอนเล่นก็นึกว่าซุปนะอยู่นี่ อุ้ยหลบบอมเราได้อะบอมเลยหือ หลบได้อยู่ดีอะทุกคน โทรศัพท์เอิร์ธก็ว่ามันเริ่มแหลกๆแล้วนะตอนเนี้ย ตอนแรกมันก็ไม่แหลกนะตอนอัดเนี่ย ตอนอัดนี่มันก็ไม่แหลกนะครับทุกคนแต่พอเล่นหลังๆเนี่ยมันเริ่มแหลกๆแล้ว เหลือเวลาอีกประมาณ6นาทีนะครับทุกคน6 7 8นาทีนะ เราก็ชอบตื่นพร้อมมันด้วยไอ้ damage ตรงดาบเนี่ยดิอันตรายโคตรๆเลย โอ้โหยิงแล้วดูตัวมันเป็นเหล็กมันเป็นเหล็กมันฆ่ายากโคตรๆเลยบอสยากุซ่าที่ว่าฆ่ายากนะไอ้นี่ฆ่ายากกว่า ไม่น่าเชื่อนะว่ายิงปืนใต้น้ำด้วยแหละก็เพิ่งสังเกตเหมือนกัน ถ้ามันยิงปืนใต้น้ำไม่ได้นี่คือยุ่งเลยนะครับทุกคน แต่ว่าใต้น้ำก็ว่ามันสู้ลำบากกว่านะ แต่ชอบใต้น้ำดีนะ <laughs> เหมาะกับการเอาไว้ถ่ายละครใต้น้ำ มาขึ้นมาขึ้นมาไอหุ่นกระป๋องเศษเหล็กเศษเหล็กจริงๆอะ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้มันเหมือนมันลงไปแล้วอะทุกคน เฮ้ยไม่อยากอัดคลิปใหม่นะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสกผมขึ้นมาแล้วก็ลงไปใต้อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นไม่ต้องละ ยิงครับปิ้ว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 โอ้โหดูมันดูมันดูมัน <laughs> โอ้โห ยิงไม่โดนยิงโคตรกากเหมือนเอิร์ธเลย <laughs> โอ้โหมันเจ็บอ่ะอันนี้คือปืนที่แรงที่สุดสำหรับเอิร์ธแล้วนะครับทุกคน ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะครับทุกคนเพราะว่าเอิร์ธปิดเสียงเกมเอาไว้นะ คือเอิร์ธรู้สึกว่าเสียงเกมมันค่อนข้างดังเลยนะครับทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้วถ้าฟันกันแบบนี้มันก็ไม่สนุกนะ ไอ้นี่มันขี้โกงอ่ะทุกคนดูมันตายยากแล้วดูเราต้องคอย reboot เลือดตลอด โอ้โหยิงไปยิงเข้าไปเอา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 เข้าไป ไม่หยุดเลย มันหายไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่ทำไมไม่เห็นวะเดี๋ยวไปรีเลือดก่อนไปรีเลือดก่อน มาสั่งอาหารฟรีจ้าไม่ฟรีแล้ววะ <laughs> สปาเกตตี้แล้วก็กลับไปเหมือนเดิมจ้ะ ไม่น่าเชื่อนะว่าสปาเกตตี้แค่คำเดียวนี่มันจะทำให้ เรา เลือดเต็มหลอดได้เลย โอ้โหเลือดลดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาเก็บตังค์ก่อนนะครับทุกคนเพราะตอนนี้เหลือตังค์แค่ไม่กี่เยนเองนะครับทุกคนเหลือแค่100 กว่าเยนเองนะ เราได้มา 1,600 แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ ยิงเลย กระเด็นแต่มันก็ไม่ตายสักที นี่แน่ มันก็ไม่ตายอุ้ยเลือดเกือบหมดหลอดแล้วครับทุกคนเหลืออีกประมาณ นิดๆหน่อยๆแต่เป็นนิดๆหน่อยๆที่เอาออกยากมากครับทุกคนเลือดมันเนี่ย โหเจ้าตัวนี้ คือเหมือนว่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับทุกคน โหดเป็นอันดับหนึ่งและตัวเนี้ยแข็งแรงที่สุดในเมืองซากุระแล้วด้วยแต่ก็ไม่เทียบเท่ากับเทพเจ้าแมวใน วัดนะครับทุกคนในศาลเจ้าดิ ตอนนี้เราได้มาถึง ครึ่งทางตั้งนานแล้วนะ ตูม บาซูก้าหมดแล้วว่าเหอะ ไม่อยากซื้อแล้วไม่มีตังค์ตังค์หมดตูด คือขอบอกตามตรงนะครับทุกคนว่ากระสุนเนี่ยมันแพงแพงมากๆเลยนะโอ้ยเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้โคตรเท่ ไปไปไป ฟันแล้วเราชอบลุกมาพอมาด้วย เนี่ยมันเราจะตายเพราะ damage ของเราเองซะมากกว่านะโอ้ยไม่เหลือตังค์แล้วกินของฟรีดีกว่า ไปครับทุกคนเราจะมากินของฟรีที่โชว์รูมรถกันนะ แล้วของฟรีมันจะขึ้นเลือดให้เราเยอะไหม อยากรู้เหมือนกัน อะไร โอ้โหขึ้นนิดเดียวเองไปเสียตังค์กินยังง่ายกว่าเลยครับทุกคน <laughs> ไป เยอะแล้วครับทุกคนเสียไปตั้ง800 เยนถ้าเรา ยังซื้อไอ้สปาเกตตี้ได้อีกคือเราจะไม่เหลือตังค์แล้วนะครับทุกคนเราจะต้องดูโฆษณาเอานะ ทำไมมันตายยากจังวะ เดี๋ยวดาบมาก่อน ฟันมาเลยครับทุกคน ฟันเอาเลย <laughs> เราก็เดี้ยงเกือบพร้อมมาเลยนะครับทุกคนตาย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 ถ้าแบบนี้ยังตายตายแน่นอน <laughs> ครับทุกคนเราก็ฟันฟันฟัน ไป อุ้ยใช้ปืนละปืนแล้วจังหวะนี้ ปืนนี่ก็ยิงยากอยู่แล้วไม่เหลือกระสุนแล้วเหลือแค่บางอันเอง โอ้โหโอ้โหไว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 โคตรๆเลยครับเจ็บเจ็บแล้วครับเจ็บแล้ว ดูดิเราตาย คอถึงกับบิดบิดแล้วก็บินเลยนะครับทุกคนเอ้ยเหลือเลือดนิดเดียวมันก็ตายแล้ว แต่ว่าเราเป็นฝ่ายที่จะตายก่อนนะครับทุกคน <laughs> โอ้โห เอ้ยเลือดเราจะหมดแล้วเนี่ยเลือดมันเท่าเราแล้วเนี่ย แต่เรามีโอกาสที่จะตายมากกว่านะครับทุกคนเพราะว่าเลือดของเจ้าตัวเนี้ยมันตายค่อนข้างยากกว่านะ มันหมดค่อนข้างยากกว่า ฟันไปอย่างเงี้ยแหละ โอ้โห ตอนที่เอิร์ธฟันเวลาจริงเนี่ยเกือบ20 นาทีเลยนะครับทุกคน19 นาทีกว่าๆนะโอ้โห เลือดจะหมดหลอดอยู่แล้ว หมดหลอดครับทุกคน ดูโฆษณาอย่างเดียวตอนเนี้ยไป นี่ครับมันมาละฟัน ฟันมาเลย แล้วเราก็เลือดจะหมดหลอดอีกรอบหนึ่งแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับเลือดเรายังมากอยู่แล้วก็ฟันมันฟันมันจนกว่ามันจะตายนะครับทุกคน ฟันไปเรื่อยๆเลย ซึ่งบอกได้คำเดียวนะครับทุกคนว่าปวดหัวมาก โอ้โหเราเป็นฝ่ายที่จะโดนยิงอย่างเดียวไม่ได้ครับทุกคนต้องฟันเอาอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ใช้ปืนก่อน ดาบฟันฟันอยากจะฟันให้คอขาดในชีวิตจริงนี่ก็คือจะจับหัวมันกระแทกกับโต๊ะเลยนะ แต่มันเป็นหุ่นยนต์ไงเราเป็นแค่คนธรรมดาที่ใส่ชุดเกราะกากๆขนาดชุดเกราะยังเอามันไม่อยู่เลยมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวเลือดมันใกล้จะหมดแล้วครับทุกคน เราไม่ได้รับ damage ของดาบเราแล้วครับทุกคนแต่ถ้ามันหาย bug ขึ้นมามันก็จะยุ่งเลยนะโอ้โห ยากุซ่าบอสเฮ้ยไม่ใช่ยากุซ่าบอส บอสของพวกธนาคารนะครับทุกคนธนาคารสรรพากรนะครับทุกคน ฟันมันไปฟันมันไป เราจะชนะมันหรือเปล่าหรือว่าเลือดเราจะหมดแล้วเราจะเดี้ยงไปหวั่นก่อน <laughs> ฟันครับฟัน โอ้ยนิดเดียวเองนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเราก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะครับทุกคน เราก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น มันเพราะมันไม่นิดนะมันช้ามากเลยโอ้ยเร็วๆหน่อยดี คนยิ่งรีบๆอยู่ด้วย รีบไปทำคลิปต่อนะครับทุกคน ตายยากตายเย็นจังเลยไอตัวนี้ตายยากตายเย็นจังเลย ฟันครับ ฟันฟัน ไป ตายหรือยังตายหรือยังโอ้ยยังไม่ตายเลยมันยังไม่ขึ้นรูปอักษรเครื่องหมายนะครับฟันครับ ชนะแล้วครับทุกคน มันให้เรามาอีก 5,000 เยนนะครับทุกคน ชอบมากเลยอะทุกคนขัดตาขัดใจ ทุกคนครับ เอิร์ธฆ่ามันสำเร็จแล้วครับ โคตรดีใจเลย นานๆทีถึงจะฆ่ามันได้นะครับ เพราะว่าเมื่อวานน้องเอิร์ธมันเพิ่งฆ่าไอ้บอสได้นะครับทุกคน น้องเอิร์ธมันก็เก่งนะ แต่ไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูนะ เรามาเปิดของเพื่อเอากระตังไปให้หมดเลยดีกว่าครับ เอากระตังเอาทองไปให้หมดเลย ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ย 500,000 ปะ 500,000 เยนนะครับทุกคน หรือ 5 ล้านวะ เออ ช่างมัน เรามาซื้อกระสุนเลยดีกว่าครับทุกคน ซื้อแบบไม่ยั้งมือ เพราะตอนนี้เรารวยแล้ว เดี๋ยวพอตังค์หมดตูด แล้วก็ขอยากุซ่าอีกรอบหนึ่ง โอเคครับทุกคน รอบต่อไปเอิร์ธว่าน่าจะเป็นยากุซ่านะครับ สำหรับคลิปในวันนี้เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย